สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงอรุณ ชาแนลนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ อัดคลิปวันนี้ก็จะไปออกอากาศพรุ่งนี้วันที่หนึ่ง สิงหานะคะ แนวทางรัฐบาลไทยเด้อค่ะ อัดคลิปของแนวทางรัฐบาลไทยวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจะไปออกอากาศวันที่หนึ่งสิงหาคือพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาลงแนวทางรัฐบาลไทยสองตัวบนล่างเด้อค่ะ เพราะเสร็จสองตัวบนล่างแสงอรุณยังบ่ทันลงให้เนาะค่ะเนาะ ก็ จะมาลงสองตัวบนล่าง ก็เลขมันก็มีไม่ไม่ไม่เยอะหรอก เลขบนหลายเนาะค่ะเนาะสองตัวบนล่างนี่เลขบนหลาย ถ้ามักกะจัดคัดก็ให้เลื่อนผ่านเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าแสงอรุณลงให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะบ่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเลขมันสิออกตัวใด แสงอรุณการันตีให้บ่ได้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะค่ะเนาะ ถ้าหมู่เพื่อนเข้ามารับชมคลิปก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางค่ะ เนาะเอามาเบิ่งกันเลยเนาะว่าแสงอรุณที่จับตัวใดให้เนาะค่ะเนาะ เลขชุดนี้ที่แสงอรุณมาจับให้นี้คือคำนวณมาแล้วเด้อค่ะเด้อ คือคำนวณมาแล้ว นี่หนึ่ง ก็จะมี สี่ ก็หกแล้วก็ศูนย์ สองนี่ก็จะมี แปดกับเก้า จะมีแค่นี้ระหว่างเลขสองชุดนี้ก็จะมาจับคู่เนาะค่ะเนาะ จับคู่ก็จะมี อันนี้ให้ไปกลับนำเด้อทุกคน ถ้าซื้อบนซื้อล่างกับซื้อตัวใดก็ให้กลับตัวนำเด้อค่ะ เพราะว่าแสงอรุณก็ เลขมันบ่ปักลักเนาะค่ะเนาะว่าง่ายๆเลขมันบ่ปักมันเลขมันบ่ปักลักเลขแสงอรุณน่ะ บางทีให้แปดสี่ก็สิออกสี่แปดแบบนี้ให้ หกแปดก็สิออกแปดหกแบบนี้ให้กลับตัวเอาเนาะค่ะเนาะเลขมันก็มีบ่หลาย หามาเบิ่งคู่แรกกันเลยเนาะคู่แรกนี่ก็สิเอาแปดนี่มาจับก่อน แปดสี่ แล้วก็ แปดหก แปดศูนย์ ก็แค่นี้เลยจ้ะตัวเลขนะพี่น้อง ตัวเลขมันบ่หลายแปดสี่แปดหกแปดศูนย์อันนี้ให้กลับตัวเอาเนาะค่ะเนาะ ให้กลับตัวเอา ก็สิกลับตัวก็สิมี สี่แปด ก็ หกแปด ศูนย์แปดถ้ากลับตัวเอาเนาะมันก็สิมีแบบนี้เนาะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเก้า เก้าสี่ เก้าหก เก้าศูนย์ สี่เก้า หกเก้า ศูนย์เก้า กลับให้เลยเด้อค่ะ สองสี่หกแปดสิบสิบสองทั้งหมดก็สิบสองห่างไปกลับเนาะค่ะเนาะไปกลับเรียบร้อยแล้วสิบสองห่างเนี่ย ถ้าหมู่เพื่อนมักกะจัดตามนี่เนาะค่ะเนาะบนล่างเด้อค่ะเน้นว่าบนล่าง แต่ความมักความชอบส่วนตัวเนาะทุกคนแสงอรุณของงวดนี้ค่ะมักหก คิดว่าหกนี่ต้องมาบ่บนกลางหรือว่าหมู่เพื่อนมักนำแสงอรุณบ่ว่าว่าจังใดถ้าบ่มักก็ให้จับถ้ามักสี่ก็แถวนี้เนาะ สี่ก็แถวนี้ สี่ แปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้าถ้ามักสี่ถ้ามักศูนย์ก็แถวนี้แปดศูนย์ศูนย์แปดเก้าศูนย์ศูนย์เก้าถ้ามักหกนำแสงอรุณก็แถวกลางนี่เนาะแถวกลางนี่ก็จะมีแปดหกหกแปดเก้าหก หกเก้า ถ้าหมู่เพื่อนมักนำก็แถวนี้เด้อค่ะ คือความมักความชอบส่วนตัวเนาะอันนี้ นี่แหละ นี่แถวนี้จ้ะ แต่ว่าลาวพัฒนา วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยโหปังมากทุกคนเข้าทั้งบนเตกทั้งบนเตกทั้งล่างเนาะเตกตัวที่แสงอรุณเน้นให้พร้อมลาวพัฒนา ให้สามหกสี่หก ห้าหก เข้าทั้งบนทั้งล่าง ถ้าคิดว่าสี่มาก็มีนี่เด้อแปดสี่สี่แปดเก้าสี่สี่เก้าแต่ว่าเลขแสงอรุณมากหกแสงอรุณก็สิเน้นเป็น คู่ที่มีหกเนาะค่ะเนาะแปดหก หกแปดเก้าหกหกเก้าก็สิมีประมาณนี้เนาะ ถ้ามักนำแสงอรุณก็จัดตามนี้เด้อค่ะ งวดวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสิงหานะคะทุกคน หนึ่งสิงหาก็คือ สิงหา สิงที่หนึ่งสิงหาก็เป็นเดือนแปดนะแปด หกเจ็ดเนี่ยข้อมาลุ้นกันเนาะ เลขที่แสงอรุณจับให้นี่มันสิเข้าบ่ อย่าลืมบนล่างเด้อค่ะทุกคนเอ้ยไปกลับด้วยนะคะ ไปกลับด้วยเด้อ ไปกลับด้วยบนล่างนะคะ วันที่หนึ่งสิงหาคือพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันว่าเลขแสงอรุณจับให้นี่มันสิเข้าบ่ แต่ถ้าผู้ใดมักศูนย์กันนี่มักสี่กันนี่อันนี้ส่วนตัวแสงอรุณมักหกจ้ะพี่น้องงวดเนี่ยคิดว่าหกต้องมา ถ้าบ่มัก แปดกับเก้าที่แสงอรุณจับให้นี่ก็ให้เอา ให้เอาตัวอื่นมาจับใส่เนาะระหว่างสี่หกศูนย์ แต่ว่าสูตรนี้ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาเข้าล่างได้ทุกคนมาได้ทั้งบนทั้งล่างสูตรเนี่ยสูตรนี้ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างแสงอรุณถึงว่า ให้ส่งตัวบนล่าง ตามนี้เนาะค่ะเนาะมากระจัดคัดก็ให้เลื่อนผ่านเด้อทุกคนเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ แสงอรุณกับการันตีให้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องว่าเลขจะเข้าหรือว่าเลขจะหลุดเนาะว่าเลขแสงอรุณจับให้ได้ว่ามันสิมาหรือบ่มาแสงอรุณบ่ได้การันตีให้เด้อ เพราะว่าบ่รู้ล่วงหน้าจ้ะว่าเลขมันสิเข้าตัวใดมันสิมาตัวใดเนาะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางถ้ามักก็จัดคัดก็ให้เลื่อนผ่านเด้อค่ะทุกคนอย่าว่ากันเด้อค่ะถือผิดก็ได้ แสงอรุณก็ เป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็ คือนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็มีแค่นี้แหละถ้า ถ้าบกกลับมันก็มีแค่หกหางเนาะ อันนี้แสงอรุณกลับให้มันเลยเป็นสิบสองหาง ถ้ามักหางใดก็ให้เลือกเอาเด้อทุกคนเด้อถ้าบ่มักก็ให้เลื่อนผ่านเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นเพียงแค่แนวทาง ถ้ามักถ้าจัดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ช่องแสงอรุณ ชาแนล นี่เด้อทุกคนเด้อ ก็จะขอบพระคุณอย่างสูงเนาะค่ะเนาะ อ่ะพรุ่งนี้ขอให้ รวยๆกันทุกคนนะคะคนไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอให้ ถูกหวยกับช่องแสงอรุณเด้อค่ะเด้อทุกคนเด้อถ้ามักสามตัวก็ให้หาหลักร้อยมาจับใส่เนาะค่ะเนาะไอคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ